สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ กับเพจซูซูกิบางบัวทอง by เซลโบวี่ค่ะ วันนี้นะคะพามาชมรถแต่งสวยๆกันอีกเช่นเคยค่ะซูซูกิสวิฟคันนี้นะคะ เป็นสีเขียวพาสเทลค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะคะ วันนี้พามาชมกันแบบใกล้ๆนะคะ คันนี้นะคะแต่งจัดเต็มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ สีดำนะคะตัดกับสีเขียวนะคะ ดูสวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็ติดชุดแต่งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วก็ภายนอกกันเลยนะคะของรถนะ คันนี้นะคะเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นขอบ สิบห้า ค่ะ ขอบ สิบห้า เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแม็กได้นะคะ อยากได้ลายไหนนะคะ เรามีให้เลือกมากถึง ห้าสิบ ลายกันเลยนะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะโบวี่ให้เลือกทุกลายเลยนะคะ แล้วก็หลังคานะคะ เราทำเป็นหลังคาดำมาให้แล้วนะคะ หูกระจกก็ทำเป็นสีดำให้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นชื่อหรือว่าเลขอะไรก็ได้เนาะ ชุดแต่งเรามีมาให้แล้วล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กันในส่วนของ <laughs> สปอยเลอร์หลังนะคะ เป็นแบบแนบหรือว่าแบบยกก็สามารถใส่ได้ค่ะ ท่อคู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ ดูสวยแล้วก็ดูดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ อ่ะ ภายในนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้าแล้วนะคะอ่าคอนโซลด้านในนะคะ เราก็ wrap สติกเกอร์ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ พี่ๆ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย D shape นะคะ มีฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ Air Auto ค่ะอ่ามีสายที่เสียบ ยู เอส บี นะคะอ่าเป็นเกียร์ ซี วี ที ค่ะ คันนี้แต่งให้แล้วจัดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในด้านหลังกันเลยค่ะ นี่นะคะด้านหลังเนาะก็จะเป็นสีครีมตัดกับสีส้มแบบนี้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่มองหารถยนต์ใหม่ป้ายแดงนะคะ ไม่รู้จะติดต่อใครก็ติดต่อโบวี่ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะคันนี้ออกรถ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนะคะที่ในไลน์นี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ